สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน ผมเซลแม็กจากบริษัทอิเซกิขอนแก่นใต้นะครับผมจำหน่ายรถไถแทรกเตอร์นั่งขับอิเซกิสายพันธุ์แกร่งจากประเทศญี่ปุ่น แรงดีประหยัดน้ำมัน จะแรงแค่ไหน ประหยัดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ใช้จริงกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมอนนท์วงศ์ละครอยู่หมู่สี่ ตำบลเขียนเหนือครับบ้านเลาหลวงครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าซีซีครับห้าสิบสี่แรงมา ใส่มาได้ ปีกว่าแล้วครับ พอใจอยู่ครับใส่ดีครับ ใส่ดีดันไว้ไถไว้ครับ ก็ ทางด้านการบริการหลังการขายก็ดีอยู่ครับ ทางเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆเพิ่นก็โทรมา เช็คเรื่อยอยู่ครับ ร้อยก็เตรียมร้อยแล้วครับมันใส่ดีครับ อิเซกิใส่ดีแรงดี ประหยัดน้ำมันครับ สนใจนะครับอยากออกรถใหม่ก็ อยากให้ลองเบิ่งนะครับยี่ห้ออิเซกินะครับใส่แล้วบ่ผิดหวังครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่เชื่อในประสิทธิภาพของรถไถแทรกเตอร์นั่งขับอิเซกินะครับผมสามารถติดต่อกับเราได้ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อติดต่อทดลองขับฟรี ยังไม่พอแค่นั้นเรายังมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ turn รถเก่านะครับผมแลกรถเก่ารถเก่าแลกรถใหม่นะครับผมยังไม่พอโปรโมชั่นของเดือนนี้เรารถไถแทรกเตอร์รุ่น เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับผมใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาท และรถไถอิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าห้าสี่ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสินเชื่อผ่านรับรถไปเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ